สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนนะคะสำหรับวันนี้เราจะมาพบกันในกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย และในวันนี้นะคะ คุณครูนกจะสอนเด็กๆในเรื่องของอะไร เรามาดูพร้อมกันเลยค่ะ เรื่องมาตราตัวสะกด วงเล็บเปิด มาตราแม่กอกา วงเล็บปิดแน่นอนค่ะ วันนี้คุณครูนกจะสอนเด็กๆในเรื่องของมาตราตัวสะกด และเราจะเรียนกันนะคะในมาตราแม่กอกานั่นเองค่ะ ก่อนที่เราจะเริ่มไปเรียนเนื้อหาของมาตราแม่กอกา เด็กๆจะต้องรู้ความหมายของมาตราตัวสะกดก่อน เรามาดูความหมายของมาตราตัวสะกดก่อนนะคะว่าคืออะไร มาตราตัวสะกด คือพยัญชนะที่อยู่ท้ายพยางค์ มีเสียงประสมเข้ากับสระ มีแปดมาตราดังนี้ มาตราตัวสะกดนะคะ คือพยัญชนะที่อยู่ท้ายพยางค์นะคะ ตัวสะกดอาจจะอยู่ท้ายพยัญชนะต้นหรืออยู่ท้ายสระก็ได้นะคะ ทีนี้เขาบอกว่ามาตราตัวสะกดแบ่งออกเป็นทั้งหมดแปดมาตรานั่นเองนะคะ โดยแบ่งออกเป็นสองประเภทเพื่อให้เด็กได้เห็นชัดเจน ดังนี้ค่ะ เรามาดูประเภทที่หนึ่งนะคะ แบ่งออกเป็นอะไรคะ มาตราตัวสะกดที่ตรงตามมาตรา คือตัวสะกดที่ออกเสียงตรงตามพยัญชนะของมาตราตัวสะกดนั้น เรามาดูกันนะคะ มาตราที่ตรงตามมาตราตัวสะกดนั่นเองค่ะ ตัวสะกดที่ตรงตามอะไรคะ มาตราที่กำหนดให้นะคะ มีมาตราอะไรบ้าง มาตราแม่กง มาตราแม่กลม มาตราแม่เกย มาตราแม่เกิล มีทั้งหมดสี่มาตรานะคะ ที่ตัวสะกดตรงตามมาตราที่กำหนดให้คืออะไรนะคะ ก็คือมาตราแม่กงก็มีอะไรคะ มีงองูเป็นตัวสะกด มาตราแม่กลมมีมอม้าเป็นตัวสะกด มาตราแม่เกยมียอยักษ์เป็นตัวสะกด และมาตราแม่เกิลมีวอแหวนเป็นตัวสะกด นี่คือมาตราที่มาตราตัวสะกดที่ตรงตามมาตรานั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ ประเภทที่สองคืออะไรคะ มาตราตัวสะกดที่ไม่ตรงตามมาตรา คือตัวสะกดที่มีพยัญชนะไม่ตรงตามมาตราตัวสะกด แต่ออกเสียงเหมือนมาตราตัวสะกดนั้น โดยพิจารณาจากคำอ่านว่าตัวสะกดนั้นอยู่ในมาตราตัวสะกดใด โดยมีมาตราอะไรบ้าง เรามาดูพร้อมกันเลยค่ะ มาตราแม่กก มาตราแม่กด มาตราแม่กล มาตราแม่กบ เดี๋ยวเด็กๆจะได้รู้ว่า เอ๊ะ ทำไมถึงอยู่ในมาตราตัวสะกดที่ไม่ตรงตามมาตราที่กำหนดให้นะคะ เด็กๆจะได้เรียนทุกมาตราเลยนะคะ แต่สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูจะสอนเด็กๆก่อนนะคะ ในมาตราแม่กอกานั่นเองค่ะ มาตราแม่กอกาคืออะไร เรามาดูความหมายพร้อมกันค่ะ มาตราแม่กอกา คือคำที่ไม่มีตัวสะกด มาตราแม่กอกาไม่มีตัวสะกดเด็กๆจำให้แม่นนะคะ จะมีอะไรบ้างนะคะ ก็จะมีพยัญชนะ แล้วก็มีอะไรคะ สระ แล้วก็มีวรรณยุกต์นั่นเองค่ะ เด็กๆเห็นแล้วใช่ไหมคะว่านะคะ เราขึ้นมาทบทวนตรงนี้ก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะเริ่มไปดูตัวอย่างของคำที่ประสมด้วยมาตราแม่กอกานะคะ เด็กๆเห็นแล้วใช่ไหมคะว่ามาตราตัวสะกดมีทั้งหมดคะ กี่มาตราคะลูก มีทั้งหมด แปด มาตรานั่นเองนะคะ แปด มาตราตัวสะกด รวมกับมาตราที่คุณครูนกจะสอนในวันนี้คือมาตราแม่กอกา คือมาตราที่ไม่มีตัวสะกด ดังนั้นมาตราในภาษาไทยมีทั้งหมดกี่มาตราคะลูก มีทั้งหมด เก้า มาตรานั่นเอง แปด มาตรามีตัวสะกดและอีกหนึ่งมาตราคือมาตราแม่กอกาที่ไม่มีตัวสะกด มาตราในภาษาไทยเลยมีทั้งหมดกี่มาตราคะลูก รวมทั้งหมด เก้า มาตรานั่นเองค่ะ ทีนี้เมื่อเด็กๆรู้แล้วว่ามาตราในภาษาไทยมีทั้งหมด เก้า มาตรา โดยเราจะเริ่มเรียนในวันนี้ คือมาตราอะไรคะ มาตราแม่กอกานั่นเองค่ะ สำหรับมาตราแม่กอกาเรารู้แล้วว่า คือมาตราที่ไม่มีตัวสะกดนั่นเองนะคะ จะมีอะไรบ้าง มีพยัญชนะ สระ แล้วก็วรรณยุกต์ค่ะ ทีนี้นะคะ คุณครูนะคะ จะให้เด็กๆนะคะ จะให้เด็กๆฟังนะคะ บทอาขยานก่อนนะคะ สำหรับนะมาตราแม่กอกานะคะ ให้เด็กฟังบทก่อนในมาตราแม่กอกาก่อนนะคะ ไปฟังพร้อมกันเลยค่ะ
กด subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่จาก Kids on Cloud ด้วยนะคะ
ประถมกอกา แม่ไก่อยู่ในตะกร้า ไข่ไข่มาสี่ห้าใบ อีแม่กาก็มาไล่ อีแม่ไก่ไล่ตีกา หมาใหญ่ก็ไล่เห่า หมูในเล้าแลดูหมา ปูแสมแลปูนา กะปูม้า ปูทะเล เต่านาแลเต่าดำ อยู่ในน้ำกะจระเข้ ปลาทูอยู่ทะเล ปลาขี้เหร่ไม่สู้ดี
เด็กๆได้ดูบทกลอนนะคะ เกี่ยวกับมาตราแม่กอกาไปแล้วใช่ไหมคะ เด็กๆก็จะเห็นคำที่อยู่ในมาตราแม่กอกาที่อยู่ในบทกลอนแล้วนะคะ ดังนั้นเรามาดูซิว่านอกจากคำที่อยู่ในบทกลอนนะคะ คุณครูจะยกตัวอย่างอะไรบ้างนะคะ ตัวอย่างคำในมาตราแม่กอกา เรามาดูพร้อมกันเลยค่ะ คำแรกนะคะ คือคำว่าอะไรคะที่คุณครูยกตัวอย่างให้ดู วัว วออัววัว ปู ปออูปู ปา ปอลออาปา ไก่ กอไอไก่ ไม้เอกไก่ ไฟ ฟอไอไฟ รูปอะไรคะเด็กๆ คำนี้ต้องเป็นคำว่าอะไรคะ อีกา ออีอี กออากา อีกา คำนี้คือคำว่าอะไรคะเด็ก กระเป๋า กรออะกระ ปอเอาเปา ไม้จัตวาเป๋า กระเป๋า รูปอะไรคะ เรือใบ รอเอือเรือ บอไอใบ เรือใบ ทีนี้นะคะเด็กๆก็ได้ดูตัวอย่างของคำที่อยู่ในมาตราแม่กอกา คือคำที่ไม่มีตัวสะกดนั่นเองค่ะ นอกจากนี้คุณครูมีคำในมาตราแม่กอกามาให้ดูเพิ่มเติมนะคะ คำกอกาน่ารู้ เรามาดูพร้อมกันเลยค่ะ ปลออาปา ทออูทู ปาทู ปออูปู นออานา ปูนา ปออาปา ไม้เอกป่า หอยอไอใหญ่ ไม้เอกใหญ่ ป่าใหญ่ ชอไอชัย ยอโอโย ชัยโย ปาทู ปูนา ป่าใหญ่ ชัยโย เด็กๆสังเกตไหมคะว่าคำที่คุณครูให้มาทั้งหมดสี่คำนะคะ เด็กๆจะเห็นว่า สองคำนะคะ ในแต่ละคำนะคะ ที่บรรทัดที่คุณครูนกให้มานะคะ เป็นคำที่อะไรคะ เสียงคล้องจองกันใช่ไหมคะ เป็นคำคล้องจองกันนั่นเองนะคะ เด็กๆมาดูค่ะ ปาทูนะคะ คำว่าอะไรคะ ที่ออกเสียงคล้องจองกัน ทูคู่กับคำว่าอะไรคะ ทูคู่กับปู เพราะว่าเป็นสระอูเหมือนกันนั่นเอง ต่อไปค่ะ ป่าใหญ่เห็นไหมคะ ไม่มีตัวสะกด คำว่าป่าก็ไม่มี ใหญ่ไม่มีตัวสะกดอยู่ในมาตราแม่กอกา ต่อไปค่ะ ชัยโย เด็กๆดูสิคะว่าสองคำที่คุณครูนกให้มาเป็นคำคล้องจอง คำว่าอะไรที่ออกเสียงคล้องจองกันคะ ใหญ่ใช่ไหมคะ ใหญ่คู่กับชัย เพราะว่าเป็นสระไอเหมือนกันนะคะ สระไอไม้ม้วนหรือสระไอไม้มาลายนะคะ ก็ได้เพราะว่าอ่านออกเสียงไอเหมือนกันค่ะ ต่อไปนะคะ เรามารู้อีกสักหนึ่งตัวอย่างนะคะ คำกอกาน่ารู้ รออะระ กออำกำ ระกำ ลออำลำ ยอไอใย ลำไย จอไอใจ ดออีดี ใจดี ขออีขี่ ไม้เอกขี่ มออามา ไม้โทม้า ขี่ม้า ระกำ ลำไย ใจดี ขี่ม้า คุณครูให้ตัวอย่างของคำที่อยู่ในมาตราแม่กอกามา คือคำที่ไม่มีตัวสะกดทั้งหมด สี่คำ ทีนี้ สี่คำนี้นะคะ เป็นคำที่ออกเสียงคล้องจองกัน เรามาจับคู่คำค่ะว่าคำไหนที่ออกเสียงคล้องจองกันค่ะ ระกำกับลำไยอะไรคะที่คล้องจองกัน กำกับลำใช่ไหมคะ เขาบอกว่าคำคล้องจองว่าอย่างไรคะจำได้ไหม หลังสัมผัสหน้าสระเดียวกันตัวสะกดเดียวกัน สระอะไรเดียวกันคะ สระอำนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ ใจดีกับขี่ม้า คำว่าอะไรที่ออกเสียงคล้องจองกันคะ ดีกับขี่นั่นเองค่ะ สระอะไรเดียวกันคะ สระอีนะคะ เราไม่ดูตัวสะกดแต่เราดูที่สระนั่นเองค่ะ เด็กๆเห็นตัวอย่างของคำที่อยู่ในมาตราแม่กอกามากแล้วใช่ไหมคะ คุณครูยกตัวอย่างมาให้มากมายเลยนะคะ ทีนี้ก่อนที่จะเริ่มทำแบบฝึกหัดกัน คุณครูมีปริศนาคำทายมาให้เด็กๆได้ลองทายดูสิคะว่าเด็กๆสามารถทายถูกไหมเกี่ยวกับปริศนาคำทายในมาตราแม่กอกาค่ะ ฉันคืออะไร ของใช้ในครัว ทอดผัดทุกวัน กินกันอร่อย เด็กๆลองทายสิคะว่าปริศนาคำทายนี้คืออะไร ติ๊กตอก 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 เรามาช่วยกันเลยค่ะ คืออะไรคะ กระทะนั่นเองค่ะ เด็กๆทายถูกไหมคะ กรออะกระทออะทะ กระทะ มีตัวสะกดไหมคะ ไม่มีตัวสะกด ดังนั้นคำว่ากระทะอยู่ในมาตราแม่กอกานั่นเองค่ะ อีกหนึ่งปริศนาคำทาย ฉันคืออะไร เขาใช้หวายสาน ใช้ของทนทาน ใช้งานประจำ อะไรคะที่เอาไว้ใช้งานและใช้หวายเอามาสาน แสดงว่าของสิ่งนี้เป็นเครื่องใช้เหมือนกัน เด็กๆลองคิดดูสิคะ ช่วยกันคิดนะคะ ติ๊กตอก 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 คืออะไรคะ เรามาดูพร้อมกันเลยค่ะ ตะกร้านั่นเอง ตออะตะ กอรออากราไม้โทก้า ตะกร้า เด็กๆทายถูกไหมคะ คำว่าตะกร้ามีตัวสะกดไหมคะ ไม่มีตัวสะกด ดังนั้นคำว่าตะกร้าอยู่ในมาตราแม่กอกาค่ะ เรามาดูแบบฝึกหัดนะคะ ชวนคิดให้เด็กๆลองทำนะคะ ฝึกสมองลองปัญญากันนะคะ อีกสักหนึ่งเกม คำใดอยู่ในมาตรากอกา คุณครูให้มาสองคำ คำแรกค่ะ คอรออูครู คำที่สอง พอเอือนอเพื่อนไม้เอกเพื่อน มีคำว่าครูกับคำว่าเพื่อน เด็กๆคิดสิคะว่าคำว่าครูกับคำว่าเพื่อน คำใดอยู่ในมาตราแม่กอกา ติ๊กตอก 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 คำว่าครูนั่นเองค่ะ คอรออูครู เพราะคำว่าครูไม่มีตัวสะกด คอควายกับรอเรือคือพยัญชนะต้น สระอูคือสระคา อีกคำนะคะ ปริศนาชวนคิดนะคะ ลับสมองของเราในหนึ่งข้อ คำใดไม่ใช่คำในมาตรากอกา คำใดที่ไม่ใช่นะคะ เราจะเลือกคำที่ไม่ใช่ในมาตรากอกานั่นเองค่ะ มาดูคำที่คุณครูกำหนดให้ กออะกะ ลออะละ มอแอแม กะละแม นออานา ลออิลิ กออากา นาลิกา กออะกะ ลออะละ มออะงอมัง กะละมัง เราจะเลือกคำที่ไม่ใช่คำที่อยู่ในมาตราแม่กอกา คือคำว่าอะไรคะ ติ๊กตอก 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 เรามาดูพร้อมกันเลยค่ะ คือคำว่ากะละมังนั่นเอง เพราะคำว่าอะไรมีตัวสะกดคะ คำว่ามังมีตัวสะกดก็คืององูเป็นตัวสะกดดังนั้น กะละมังไม่ได้อยู่ในมาตราแม่กอกา เด็กๆเริ่มเข้าใจไหมคะว่ามาตราแม่กอกาคือคำที่ไม่มีตัวสะกด และคุณครูก็ได้ยกคำที่อยู่ในมาตราแม่กอกาให้เด็กๆดูแล้วใช่ไหมคะ ทีนี้เรามาดูค่ะว่าแบบฝึกหัดของวันนี้คุณครูให้ทำอะไร อทอิอธิ บอายอบาย บอแอบอแบบ ฝออึกอฝึก หออะดอหัด อธิบายแบบฝึกหัด แบบฝึกหัดของเราในวันนี้ คำสั่งคืออะไร จงเขียนคำที่อยู่ในมาตราแม่กอกามา สิบห้า คำ ง่ายมากเลยค่ะ ฝึกการสะกดคำนะคะ ฝึกการเขียน ฝึกทักษะการเขียน ทักษะการอ่าน ให้เด็กๆเขียนคำที่อยู่ในมาตราแม่กอกามา สิบห้า คำ และนะคะ ต้องเป็นคำนะคะ ที่มีหนึ่งพยางค์แล้วก็สองพยางค์ สามพยางค์นะคะ สลับกันไปนะคะ เอาคำมีทั้งหนึ่งพยางค์ด้วย สองพยางค์ด้วย แล้วก็สามพยางค์ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ฝึกนะคะว่าเด็กๆสามารถอ่านออกเขียนได้นั่นเองค่ะ คุณครูจะยกตัวอย่างสักหนึ่งข้อ ข้อที่หนึ่งนะคะ เช่น คุณครูจะเอาคำว่าอะไรดีนะคะ ที่อยู่ในมาตราแม่กอกาไม่มีตัวสะกด คุณครูเอาคำว่ามะระ เด็กๆก็คั่นเลยค่ะ หนึ่งนิ้วเขียนเลย หัวกลมตัวตรงเต็มบรรทัด มอะมะ รออะระ มะระ เสร็จแล้วค่ะ ง่ายไหมคะเด็กๆ ง่ายมากเลยใช่ไหมคะ ที่เหลือนะคะ ทั้งหมดนะ สิบห้า ข้อนะคะ ให้เด็กๆเติมเอาเองนะคะ เมื่อเสร็จ สิบห้า ข้อแล้ว ก็ให้เด็กๆนะคะ เขียนชื่อให้เรียบร้อยค่ะ ต่อไปนะคะ ก่อนที่จะเริ่มนะคะ เขียนงาน คุณครูขออธิบาย อธิบายการเขียนงานลงสมุดก่อนนะคะ เมื่อเด็กๆได้สมุดแล้วนะคะ ให้เด็กๆเขียนวันที่ต่อจากชื่อครั้งที่แล้ว วันพุธที่ ยี่สิบสาม เดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เสร็จแล้วทำการขีดเส้นใต้ เขียนคำว่าโรงเรียนขั้นสองนิ้ว ใส่คำว่าจิ้นหัว จากนั้นทำการขีดเส้นใต้ เขียนคำว่าอำเภอขั้นสองนิ้ว ใส่คำว่าบ้านบึง เสร็จแล้วทำการขีดเส้นใต้ และตามด้วยจังหวัดชลบุรีนะคะ จากนั้นขีดเส้นใต้ เขียนคำสั่งว่าจงเขียนคำที่อยู่ในมาตราแม่กอกา มา สิบห้า คำ เด็กๆเริ่มเขียนได้เลยค่ะ คุณครูยกตัวอย่างคำแรกว่าอะไรนะคะ มะละ เด็กๆก็เขียนเลย หัวกลมตัวตรงเต็มบรรทัด มอะมะ รออะระ มะระ ง่ายไหมคะเด็กๆ ง่ายมากเลยใช่ไหมคะ เพื่อฝึกทักษะการอ่านและก็การเขียนของเด็กๆ ให้เด็กๆฝึกสะกดคำที่อยู่ในมาตราแม่กอกาวเองนะคะ อาจจะมีหนึ่งพยางค์หรือสองพยางค์หรือสามพยางค์ก็ได้นะคะ เมื่อเสร็จ สิบห้า ข้อแล้วนะคะ ให้เด็กๆเขียนชื่อให้เรียบร้อย และส่งผลงานมาทางไลน์เพื่อให้คุณครูนะคะ ตรวจดูผลงานของเด็กๆนะคะ และก็เช็คดูว่าเด็กๆส่งผลงานครบไหมนั่นเองค่ะ เมื่อเด็กๆทำงานเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปพบกันในช่วงของการอ่านหนังสือค่ะ